สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดลังสุ่มกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดลังสุ่มนะคะ ของเล่นคาแรคเตอร์การ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ ลังนี้มีมูลค่า 3,200 บาท เรามาดูกันเลยนะคะว่าภายในเราจะได้ของเล่นของใช้อะไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆตามมาดูกันเลย เรามาดูกันเลยนะคะว่าภายในลังสุ่มนี้นะคะ เราจะได้อะไรบ้างนะคะ แตนแตนแตน เปิดมาเราก็เจออันนี้เลยนะคะสกุชชี่นะคะมินนี่เมาส์โอ้โห ตัวนี้นะคะ 1,000 เยนเลยนะคะ เป็นงานสกุชชี่ slow มากเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไป นี้เราได้มาเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง Mr. Potato Head นะคะ ตัวนี้เป็นงานแบบว่าของ Toy Story เลยนะคะ สวยกริบเลย ด้านในก็จะเป็นลายจุดแบบนี้นะคะแล้วก็มีช่องใส่เหรียญตรงนี้อีกนะคะ สวยกริบเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มี เป็นกระดาษโน้ตนะคะ มีมินนี่เมาส์ เป็นคริสต์มาสแฟนตาซี 2010 โอ้โห มีทั้งหมดนี่นะคะ 5 ลายนะคะ ตามนี้เลย อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นถุงใส่ขนมมินนี่เมาส์ อันนี้นะคะเป็นโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทเหมือนกันนะคะ 280 เยน งานมือหนึ่งเลยนะคะโอ้ยอันนี้น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นงานโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะ เป็นเหมือนต่างหูนะคะ เจ้าหญิง เรามาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นอลิสนะคะ อันนี้น่าจะเป็นลาพันเซล ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงเบลนะคะ โฉมงามกับเจ้าชายอสูร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซินเดอเรลล่านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นซินเดอเรลล่านะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นต่างหูแบบแป้นนะคะ มีทั้งหมด 4 คู่นะคะ โอ้ราคาเต็มนี่ 1,800 เยนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ประมาณ 500-600 บาทเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราได้เป็นกล่องเหล็กนะคะมินนี่เมาส์กล่องเหล็กมินนี่เมาส์แบบนี้เลย น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ เอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ แล้วก็โอ้อันนี้ได้เป็นไฟฉายนะคะฮาโลวีน เป็นมิกกี้นะคะตัวนี้ แล้วเราก็ได้เป็นถุงผ้ามิกกี้เมาส์งานดิสนีย์สโตร์เป็นถุงผ้าเหมือนถุงผ้าดิบนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้ได้มาเป็นโมเดลตั้งโชว์ ตัวนี้น่าจะเป็นงานโมเดลนะคะเป็นโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทนะคะมาคู่กันเลยนะคะ เป็นงานฮาโลวีนแบบนี้เลยเอาไปตั้งโชว์แบบน่ารักกิ๊บเก๋มาก เป็นส่วนใหญ่จะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะเป็นมือหนึ่งเลยนะคะเท่าที่สังเกตดูนะคะในลัง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนมได้นะคะใส่ของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย
ใส่
ตัวนี้เป็นฮาโลวีนปี 2012 เลยนะคะโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะสวยมากเลยนะคะใบนี้นะคะ แล้วเราก็ได้เป็นกาชาปองอันนี้จะเป็นกาชาปองมินนี่เมาส์ เป็นคริสต์มาสคอลเลกชันนะคะ ตัวนี้นะคะมีแบบว่ามาในกล่องเลยนะ
เลยแล้วก็มี
แล้วก็ต่อไปก็เป็นสติชนะคะตัวนี้สติชเป็น อัลบั้มใส่รูปนะคะแบบสอดนะคะแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะตัวนี้ แล้วก็ ว้าวอันนี้เห็นอะไรเอ่ย ตัวนี้น่าจะเป็นงานมือหนึ่งเลยนะคะ เป็นงานดิสนีย์สโตร์นะคะตัวนี้1,900 เยนเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะคะว่าด้านในเป็นอะไรนะคะ เปิดมานะคะด้านในโอ้โห เป็นดินสอสีนะคะ เป็นมีทั้งสีเมจิกกระดาษโน้ตนะคะตัวนี้เป็นกระดาษโน้ต แล้วก็ มีเป็นดินสอโกด แล้วก็ดินสอไม้ไม้บรรทัดยางลบ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นดินสอสีไม้นะคะ โอ้โหสวยมากเลยนะคะอันนี้แบบว่าคุ้มค่ามากเลย อันนี้ราคาตั้ง 1,900 เยนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ600 บาทนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยกันคำนวณแล้วกันนะคะว่า เพื่อนๆคิดว่าลังนี้คุ้มหรือเปล่านะคะกับมูลค่า 3,200 บาทนะคะ ที่พี่เจน ไปสั่งมานะคะจากร้านญี่ปุ่นนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ pre-order มานะคะ ชิ้นนี้นะคะต่อเราได้เป็นกล่องใส่ของนะคะเป็นรูปปราสาทนะคะเทพนิยาย แล้วก็ได้มาเป็น กล่องดัฟฟี่แอนด์เชอรี่เมย์ ชิ้นนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนกล่องใส่ของนะคะกระจุกกระจิกแบบนี้เลยนะคะ เป็นดัฟฟี่กับเชอรี่เมย์น่ารักมากเป็นเพื่อนของมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นอัลบั้มรูปอีกหนึ่งชิ้นนะคะเป็นมิดบันนี่ ว้าว ใส่เอาไว้ใส่รูปแบบสอดได้เลยนะคะ ตัวนี้ แตนแตนเรามาถึงชิ้นใหญ่กันแล้ว ตัวนี้นะคะได้เป็นหมีพู หมีพูตัวนี้นะคะ ป้ายห้อยเลยนะคะเนี่ย มันน่าจะเป็นถังป๊อปคอร์นนะคะ มีหมีพูแล้วก็พิกเลตนะคะ แบบนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นวินนี่เดอะพูนะคะ อันนี้เลย อันนี้สายมันน่าจะอยู่ด้านในนะคะ ปกตินะคะ สายมันน่าจะอยู่ด้านใน สวยนะคะเพื่อนๆ ใครชอบนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นถังป๊อปคอร์นเหมือนกัน ตัวนี้มันน่าจะเป็นถังป๊อปคอร์นอะไรเอ่ย ลองเปิดดูด้านในนะคะ แตนแตน ด้านในก็จะมีสายนะคะ มีสายแล้วก็อุ้ย อันนี้มีเป็นมินนี่เมาส์นะคะ เป็นพวงกุญแจ เป็นมินนี่เมาส์นะคะ แล้วก็เป็นยางตันนะคะ ถือกระเป๋าที่เป็นรูปป๊อปคอร์นนะคะ เป็นถังป๊อปคอร์นเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ชิ้นนี้ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะของเรา อุ้ย โอ้โห เห็นแวบๆนะคะว่าเป็นเจ้าหญิงลาพันเซล ชิ้นนี้นะคะ จะเป็นเจ้าหญิงลาพันเซลแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในพร้อมกันนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้โห มีเป็นโฟมมาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แตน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  ว้าว โอ้โห ชิ้นนี้สวยมากเลยนะคะ ชิ้นนี้โอ้โหหนักมาก โอ้โห เป็นเจ้าหญิงลาพันเซลนะคะ เป็นเจ้าหญิงลาพันเซล หนักมากเลยนะคะ เป็นงานเหมือนเซรามิกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นงานเซรามิกนะคะ โห นี่นะคะ ผมของเจ้าหญิงลาพันเซลจะยาวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น มันน่าจะเป็นโคมไฟหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวขอ พี่เจนขอเปิดดูนิดนึงนะคะ มีสลักมาให้นะคะ เราก็จะดึงสลักออกมา แป๊บไฟติดนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ด้านในนะคะ จะเป็นเจ้าหญิงลาพันเซลนะคะ กำลังล่องเรืออยู่นะคะ สวยมากเลยนะคะ แบบนี้เลย โอ้โห ชิ้นนี้แบบว่าถ้าเราพีมาเองน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 เลยนะคะ 2,000 ถึง 3,000 นะคะ ตัวนี้ เท่าที่พอจะทราบราคานะคะ ตัวนี้ โอ้โห ได้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวถือว่าคุ้มไหมคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ งานเปิดลังสุ่มแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องพี่เจนนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าครั้งหน้านะคะ พี่เจนจะไปเปิดลังสุ่มแบบไหนกันนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ใครมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วพี่เจนจะมาทยอยตอบให้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตาม ตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ